หนังวง หนังวง
ผ่านการอบรมมาหมดแล้วนะครับ
ครับผม กราบเรียนท่านประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเมืองปอนเกมส์ ประจำปีพุทธศักราช 2567 นะครับ ในวันนี้ ความสำคัญที่ได้มีส่วนร่วมพัฒนามาตรฐานการกีฬาให้สูงขึ้น
เป็นพิษภัยนะครับของสังคมอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราหลอนนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อสังคมทุกแห่งก็ดีนะครับ รวมทั้งฝ่ายปกครองเราที่ช่วยกัน รวมทั้งที่มาช่วยกัน รวมทั้งภาคเอกชนที่สนับสนุนด้วยนะครับ
นักกีฬาทั้งหมด
ยาเสพติดตำบลเมืองปอนปีนี้ครับ เรื่องขยะนะครับ ก็ มาปะทะผู้สาประตูที่แม่ยังไม่อยู่ครับ กระแทกกันนิดหน่อย แม่ซอก็อยู่ใน